สำหรับในเนื้อหานี้นะครับก็คือการวิเคราะห์การลงทุนด้วยวิธีการลดค่าของเงินนะครับตามหลักการก็คือว่า เงินมีค่าที่แตกต่างกันตามเวลาที่แตกต่างกันนะครับ เรามาดูใน หัวข้อแรกกันเลยนะครับก็คือมูลค่าปัจจุบันนะครับ การคำนวณมูลค่าปัจจุบันนะครับหลักในการคำนวณมูลค่าปัจจุบันเนี่ยนะครับ สูตรมันอยู่ในหน้า สองสองแปดนะครับเขาบอกว่าการคำนวณมูลค่าปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็คือการเปรียบเทียบระหว่าง มูลค่า ปัจจุบัน ของ เงินสดรับ เปรียบเทียบกับ มูลค่าปัจจุบันของเงินสดจ่าย ก็คือเปรียบเทียบระหว่างรับกับจ่ายนั่นเองนะฮะเงินสดรับกับเงินสดจ่ายแต่เป็นมูลค่าปัจจุบันการที่เราจะ หามูลค่าปัจจุบันได้เนี่ยนะฮะ มันก็อยู่ในหน้า สองสองหกกับสองสองเจ็ดเนี่ยนะฮะเขาให้ตารางค่าเงินมา ตารางหน้าสองสองหกนั้น เป็นการเปิดตารางกรณีที่กระแสเงินสดรับ ไม่เท่ากันทุกปีนะครับในหน้าสองสองหก กระแส เงินสด รับ ไม่เท่ากัน ทุกปีนะครับ แต่ว่าในหน้า สองสองเจ็ด กระแสเงินสดรับ เท่ากัน ทุกปี ง่ายๆก็คือว่าหน้าสองสองหกเนี่ยนะครับมันคือตารางค่าเงิน พี วี ไอ เอฟ ส่วนสองสองเจ็ดนั้นคือ พี วี ไอ เอฟ เอ นะครับ ผมขอให้แก้ สูตรในหน้าสองสองแปดหน่อยนะฮะ สูตรในหน้าสองสองแปดเนี่ยที่เขาเขียนว่ามูลค่าปัจจุบันสุทธิในวงเล็บ เอ็น พี วี เท่ากับ เงินสดจ่ายลงทุนเริ่มแรกบวกมูลค่าปัจจุบันของกระแสเงินสดรับสุทธินั้น ให้แก้เป็นตามผมนะฮะ มันจะต้องเป็นมูลค่าปัจจุบันของกระแสเงินสดรับลบนะฮะไม่ใช่บวกนะฮะ ลบมูลค่าปัจจุบันของ เงินสดจ่ายนะครับต้องเป็นเครื่องหมายลบนะครับในหนังสือนั้นเป็นเครื่องหมายบวกให้แก้ด้วยนะครับ การที่เราจะ ทำการตัดสินใจว่าควรจะลงทุนหรือไม่ลงทุนในกรณีที่ใช้เทคนิคมูลค่าปัจจุบันนี้นะครับมันมีหลักเกณฑ์ว่า ถ้าเราคำนวณมาแล้วมูลค่าปัจจุบันสุทธิเนี่ยครับมันมากกว่าศูนย์ ถ้ามันมากกว่าศูนย์นะครับเช่น ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดแปด หรือหนึ่งหรือสองอะไรขึ้นไปนะฮะคือเมื่อมันมากกว่าศูนย์เนี่ยถือว่ายอมรับโครงการ คือน่าลงทุนในโครงการนั่นเองนะฮะ คือน่าลงทุนถ้ามันมากกว่าศูนย์แต่ถ้าเกิดมันน้อยกว่าศูนย์ แปลว่าไม่ยอมรับ โครงการ นะครับดังนั้นถ้าเราจะตัดสินใจว่าจะ ลงทุนในโครงการหรือไม่เนี่ยมูลค่าปัจจุบันสุทธิควรจะต้องมากกว่าศูนย์นะฮะเราถึงจะยอมรับโครงการ นี่คือสิ่งที่เราควรจะต้องทราบนะครับสำหรับเทคนิคในการหามูลค่าปัจจุบันนะครับ ในหนังสือเนี่ยเขาก็ มีพูดแค่นี้นะฮะไม่มีตัวอย่างให้นะครับผมก็จะพูดแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างพิเศษมาให้ดูนะครับจะได้รู้ว่าวิเคราะห์อย่างไร คราวนี้ อีกเทคนิคหนึ่งก็คือการวิเคราะห์ผลตอบแทนภายในหรือ ไอ อาร์ อาร์ ด้วยนะครับในหน้าสองสองแปดนะฮะ เขาพูดถึงอัตราผลตอบแทนภายใน ในการคำนวณหาอัตราผลตอบแทนภายในเนี่ยหรือ ไอ อาร์ อาร์ เนี่ยนะครับ มันก็มีสูตร อีกสูตรหนึ่งของมันนะฮะ อัตรา ผลตอบแทน ภายใน หรือ ไอ อาร์ อาร์ นะครับ หลักในการคำนวณหาอัตราผลตอบแทนภายในก็คือ มันเป็นการเปรียบเทียบระหว่างมูลค่าปัจจุบันของ เงินลงทุนกับมูลค่าปัจจุบันของเงินสดที่ได้รับเข้ามาแล้ว มันจะต้องเท่ากันก็คือมูลค่า ปัจจุบัน ของเงินลงทุน เท่ากับ มูลค่า ปัจจุบัน ของ เงินสดรับสุทธิ เมื่อมันเท่ากันเนี่ยเราก็จะทราบสิ่งหนึ่งก็คือ อัตรา ที่แท้จริง ก็คืออัตราผลตอบแทนที่แท้จริงเนี่ยเราจะทราบเลยว่าอัตราผลตอบแทนที่แท้จริงนั้นมันเท่ากับเท่าไหร่แล้วไอ้อัตราดังกล่าวเนี่ยนะครับมันมากกว่าอัตราดอกเบี้ยในท้องตลาดหรือมันมากกว่า อัตราผลตอบแทนที่ผู้บริหารต้องการหรือไม่ถ้าไอ้ตัวเลขนี้เนี่ย หรืออัตราดอกเบี้ยแท้จริงที่ได้จากการคำนวณ ไอ อาร์ อาร์ เนี่ย มัน มากกว่า ผลตอบแทน ของ ผู้บริหาร คือผู้บริหารเนี่ยเขาต้องมีอัตราที่เขา คิดไว้ในใจนะฮะหรือ อัตราผลตอบแทนดอกเบี้ย ในท้องตลาดเนี่ยนะครับ ถ้า การคำนวณ ไอ อาร์ แล้วผลตอบแทนที่แท้จริงเนี่ยนะฮะมันสูงกว่าเนี่ยก็ถือว่ายอมรับโครงการนะครับถ้ามันมากกว่านะครับถือว่ายอมรับโครงการ ดังนั้นในการคำนวณ ไอ อาร์ เนี่ยเราจะได้ออกมาเป็นอัตราผลตอบแทนนะครับ ถ้ามันมากกว่าถึงจะยอมรับโครงการ ทั้งสองเทคนิคนี้นะฮะในหนังสือเนี่ยเขายังไม่ได้พูดถึงหลักในการคำนวณนะครับ ผมก็เลย สร้างโจทย์ขึ้นมาหนึ่งโจทย์นะครับแล้วก็จะมาใช้โจทย์นี้เนี่ย มาแสดงการวิเคราะห์การลงทุนกันในสองเทคนิคนี้นะครับ เพื่อให้เข้าใจ ได้ละเอียดมากขึ้นนะครับ